ไอ้นั่นมันใหญ่กว่าเยอะเลย เอออันนั้นใหญ่มาก ไอ้
แล้วก็ไม่พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรหน่อยสิคะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> ก็แบบว่า
ถ่ายไว้เฉย
ตรงนี้นะคะเราอยู่ระหว่างการเดินชมหุบป่าตาดซึ่งตอนนี้
มันจะมีช่วงที่เขาจะออกมาหากิน
คนก็เยอะเยอะ แล้วก็ร้อนร้อน บางคู่เริ่มงอแงกันแล้วค่ะ
มันอบอ้าว
เริ่มงอแงแล้ว
อ๋อตรงนี้ไงเก๋นี่ตรงนี้
ตอนนี้ถ่ายอยู่ปะคะ
ๆอืม
เรามาดูไฮไลท์กันตรงนี้นะคะ ก็สวยจริงๆแหละ มันก็สวยแหละแต่เราต้องรอเพราะว่าคนรอคิวกันถ่ายเยอะมากเลยอ่ะดูสิ พอก่อนไหมคะ ไม่ค่อยถ่าย
ใช่ไหมเขาเรียกต้นตาดอ้อม ใช่ไหม
อ้าววิดีโอ นี่คนถ่ายวิดีโอ ตรงนี้คือป่าตาดค่ะรู้ไหมว่าอะไรต้นไหนคือต้นตาด
นี่ไง
นี่ไง ต้นแบบนี้ค่ะ
อืม
ต้นเหมือนต้นตาดก็เลยเป็นหุบป่าตาดนะคะ
เป็นพืชใบเลี้ยงเหยื่อชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงปาล์ม
นั่นแหละคล้ายๆต้นปาล์ม
ลำต้นตรงไม่แตกหน่อเป็นแตกเป็นช่อแก้
เนี่ยค่ะให้ถ่ายต้นตาด
ขึ้นในป่าดิบที่มีความหินตามภูเขาและหิน
ต้นตาด คล้ายๆต้นปาล์ม ตระกูลเดียวกันกับต้นปาล์ม
อ๋อต้องเป็นป่าแบบนี้หน่อย แต่มันก็สวยอย่างนี้อันนี้คือธรรมชาติเขาทำใช่ไหมหรือเราเขามาทำเองใหม่
เราจะไปดูกิ้งกือสีชมพูกันค่ะ <laughs> เขาบอกว่าตรงนี้มีไฮไลท์กิ้งกือสีชมพู
แดงได้ไหม
กิ้งกือสีแดงมันเป็นปกติไงมันไม่ใช่ไฮไลท์
แล้วทำไมกิ้งกือถึงสีชมพูอ่ะ
นี่ไง กิ้งกือมังกรสีชมพู มีเฉพาะที่นี่ที่เดียว
ต้องเป็นแบบพวกตอนช่วงอะไรนะที่มันเป็น
เขาบอกว่า
ชื้นๆอ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวสิงหาก็บอก
เออชื้น
สิงหาถึงพฤศจิกา พฤศจิกามาใหม่มาดูกิ้งกือสีชมพู
ๆแล้วเขาไม่ให้เหยียบด้วยนะถ้าไปเหยียบเขาบอกว่าโดนปรับเลยนะ
เพราะมันเป็นที่แบบไอ้นี่ไงอนุรักษ์
ตอนที่พี่อ่าน ที่พี่อ่านในนั้นในรีวิวเขาบอกถ้าใครไปเหยียบตายนี่เขารู้นี่โดนปรับเลย
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ทำไมสวยจังเลยอยากเก็บไปปลูกที่บ้านอ่ะ ใช่ค่ะไม่มีแล้วค่ะกิ้งกือสีชมพูมีแต่ป้าย ต้องมาใหม่เดือนพฤศจิกา ก็ขยันถ่ายนะ
ทำบล็อกเหรอทำบล็อก
จะหัดทำ vlog จะหัด
เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ทำ YouTube แต่ว่าไม่พูดอะไรเลยจะถ่ายอย่างเดียวให้เราพูดอยู่คนเดียว พอเราไม่พูดแล้วก็จะกลายเป็น dead air ไง
ไปทำ voice cover ก็ได้
โอ้ใช่เนาะ
ใช่ ก็ที่เขาเดินกระดานไม้จะหักอะค่ะเขาก็ voice cover น่ะ
อืม
นะตอนนั้นไม่มีอารมณ์พูดจ้ะ ขาสั่นอยู่กลัวไม้มันจะแตก มา voice cover เอา ห้ามเข้า
ที่ไหนวะ
นี่อย่างวะ
ข้ามไปหมดทุกอย่าง
มันคงจะอันตราย
ไม่หนุกเลย
ไม่ถูกเลยไปแอบเข้าไป
เดี๋ยวโดนเจ้าหน้าที่ตี
ปิดไม่เท่าไหร่อะปรับด้วย
โปรดเดินในเส้นทางที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยเขาไม่บอกว่าห้ามเข้า
ปราบอีกต่างหาก
เขาบอกว่า
ก็เขามีเครื่องหมายอยู่อ่ะ
โปรดเดินในเส้นทางที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยของท่าน แปลว่าถ้าเข้าไปก็คือเดินในเส้นทางห้ามออกนอกลู่นอกทาง
แล้วตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ
มีถ้ำนี่
ก็มีแค่ถ้ำใช่ไหม นี่ไงเขตข้างชาติแบบแบกนี่เด็กเออเนี่ยข้างๆก็แบก
ตะแบก